DCA นะครับหรือว่านักลงทุนจะรู้กันในคำว่า Dollar cost average นะครับก็เป็นทฤษฎีหนึ่งนะครับของคนหนึ่งที่แนะนำว่าเราควรจะลงทุนในเงินที่เท่ากันทุกเดือนในวันเดียวกันกันทุกเดือนนะครับก็เป็นเหมือนกับการสร้างวินัยให้เราทำการซื้อหุ้นนะครับหรือว่าลงทุนในกองทุนในเงินที่เท่ากันนะครับถามว่าเวลาเรา DCA เนี่ยแล้วราคาหุ้นตกเหมือนอย่างในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยควรจะต้องเครียดไหมผมบอกได้อย่างเดียวเลยครับถ้าคุณเครียดคุณพลาดนะครับถ้าคุณเครียดคุณพลาด DCA ยิ่งลงราคาหุ้นยิ่งลงคุณยิ่งต้องดีใจนะครับเพราะว่ามันจะทำให้คุณรวยขึ้นต้องแนะนำอย่างนี้ครับปกตินักลงทุนหุ้นนะครับก็คือเวลาที่เราจะลงสู่หุ้นนะครับสำหรับนักลงทุนที่เก็งกำไรก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งสำหรับนักลงทุนที่เป็น VI ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยนักลงทุนที่เป็นแบบ DCA ก็จะเป็นนักลงทุนที่เน้นการเก็บเงินไว้ตอนเกษียณนะครับต้องการเงินปันผลต้องการที่จะเป็น passive income ในอนาคตทีนี้เกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดหุ้นลงหมายความว่าคุณก็จะได้ราคาถัวเฉลี่ยที่ถูกลงมานั่นเองถูกไหมครับเช่นผมยกตัวอย่างหุ้นตัวนี้10 บาทในเดือนนี้เดือนหน้าลดเหลือ9 บาทคุณซื้อที่9 บาทนะครับเวลาที่คุณเข้าไปซื้อหุ้นนะครับตามที่ผมเคยแนะนำไปแล้วสิ่งสำคัญที่สุดของเราก็คือเราจะต้องดูมูลค่าหุ้นเป็นหลักก็คือว่าหุ้นตัวนั้นจะให้ดีจะต้องอยู่ในมูลค่าที่ชื่อว่า under value นะครับหรือมีมูลค่าที่ ราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่ตาไว้นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นหุ้นตัวนี้มีมูลค่า11 บาทแต่ตอนนั้นราคาของหุ้นอยู่ที่10 บาทอันนี้เราก็ควรเข้าไปซื้อนะครับทีนี้ย้อนกลับมาที่ DCA ที่ผมบอกว่าทำไมหุ้นลงแล้วเป็นโอกาสทองที่คุณจะรวยขึ้นสำหรับนักลงทุนแบบ DCA ผมยกตัวอย่างนี้ครับสมมุติว่าคุณซื้อหุ้นตัวนี้คุณตั้งใจเลยว่าคุณต้องการลงทุนหุ้นตัวละเดือนละ1,000 บาทนะครับในหุ้นตัวนี้ที่มีราคาตัวละ10 บาท เดือนแรกที่คุณลงทุนไปนะครับคุณจะซื้อหุ้นในทั้งหมด 1,000 หาร 10 เท่ากับ100 ตัว นะครับ อีกเดือนนึงปรากฏหุ้นตัวนี้ราคามูลค่าพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนเลยแต่ราคาลงมาตามตลาดก็แล้วแต่นะครับหรือตามเศรษฐกิจก็แล้วแต่ลงมาที่9 บาทคุณยังคงใช้เงิน 1,000 บาทเหมือนเดิมนะครับ พอคุณ 1,000 บาทหุ้น9 บาทคุณซื้อไป คุณจะได้จำนวนหุ้นที่มากขึ้นเป็น111 หุ้นถูกไหมครับเพราะว่าราคาของหุ้นตกลงไปแต่เงินลงทุนคุณเท่าเดิมคุณก็จะได้หุ้น111 หุ้นเดือนที่2เดือนที่3ปรากฏว่า คุณก็ยังลงทุน 1,000 บาทลงไปอีกแต่ราคาร่วงลงมาที่8 บาทตามภาวะตลาดนะครับหรือว่าอาจจะมีเหตุปัจจัยอื่นเข้ามาแต่พื้นฐานหุ้นไม่ได้เปลี่ยนไปไม่ได้มีการโกงกินของผู้บริหารหรือว่าสินค้าเขาก็ยังพอขายได้อยู่นะครับในมาตรฐานของเขานั่นเองนะครับปรากฏว่าลงมาที่8 บาทคุณจะได้หุ้นทั้งหมด 1,000 หาร 8 ก็คือ125 หุ้นนั่นเองนะครับอันนี้แค่3 เดือนนะครับจาก10 บาท9 บาท8 บาทปรากฏเดือนที่3เนี่ยคุณจะมีหุ้นอยู่ในพอร์ตของคุณที่ลงทุนไปเดือนละ 1,000 บาท 3 เดือนก็คือ 3,000 บาทนะครับคุณจะมีหุ้นอยู่ในพอร์ตของคุณ 336 หุ้นนะครับ336 หุ้นนะครับด้วยเงิน 3,000 บาทนะครับลองคิดกันง่ายๆครับถ้าเดือนที่ 4เศรษฐกิจดีนะครับ แล้วราคาหุ้นกลับมาที่ 10 บาทเหมือนเดือนแรกเลยจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณตัดสินใจขายในตอนนั้นนะครับคุณขายหุ้นที่คุณมีอยู่ในพอร์ตคุณ336 หุ้นนะครับคุณจะได้เงินกลับมาทั้งหมดนะครับคูณกับ 10 ก็คือ 3,336 บาทในเงินลงทุนของคุณแค่ 3,000 นะครับเดือนละ 1,000 3,000 ปรากฏ 3 เดือนคุณได้กำไร 336 บาทหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณอยู่ที่ 11% สุดยอดไหมครับ 3 เดือนคุณได้ประมาณ 11% นะครับแค่คุณลง DCA เดือนละ 1,000 บาท 3 เดือนเองนะครับ แต่ถ้าปรากฏว่าเศรษฐกิจดีขึ้นอีกแล้วราคาหุ้นมันดีกลับไปสู่มูลค่าของมันที่ผมบอกคือ 11 บาทนะครับ คุณคิดดูนะครับคุณลงทุนไปเดือนละ 1,000 3 เดือน 3,000 บาทแล้วเดือนที่ 4 ราคาหุ้นกลับไปที่ 11 บาทตามมูลค่าของมันคุณมีหุ้นอยู่ในพอร์ต336 หุ้นเอาไปคูณกับ 11 บาทคุณจะได้เงินทั้งหมด 3,696 บาทนะครับลงทุน 3,000 แต่ได้ 3,696 บาทหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คืออยู่ที่ประมาณ 23.2% ระยะเวลาแค่ 3 เดือนนะครับคุณได้กำไร 23.2% เลยนะครับนี่แหละครับก็คือเป็นข้อดีของการ DCA ในหุ้นพื้นฐานที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับที่เราเจอหุ้นในตลาดที่มีพื้นฐานที่ดีเราก็เป็นนัก DCA หรือนักลงทุนที่เน้นการลงทุนอย่างสม่ำเสมออันนี้ผมยกแค่ 3 เดือนนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้อง DCA เราก็ 3 เดือนจบนะครับผมยกตัวอย่างว่ามันเป็นโอกาสที่ดียิ่งราคาหุ้นตกลงไปนัก DCA ก็จะยิ่ง ส่งเสริมให้พอร์ตตัวเองเนี่ยร่ำรวยขึ้นมามากกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับนักลงทุนทุกคนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ของผมด้วยเพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆความรู้เกี่ยวกับด้านการเงินออกมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมนิษณา กิจทองคำสวัสดีครับ